พระบรมรูปพระเจ้าตากสินมหาราชที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัดปากน้ำโจ้โลตำบลปากน้ำอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจผู้คนให้มาเคารพสักการะ เพื่อรำลึกถึงพระปรีชาสามารถของพระองค์ที่เคยตีฝ่าวงล้อมกองทัพพม่าผ่านมาที่พระสถูปเจดีย์สีขาวแห่งนี้ วัดปากน้ำโจ้โลอาจไม่ใช่แค่ศูนย์รวมความสวยงามของสถานที่แต่ยังเป็นศูนย์รวมพลังความแข็งแกร่งของคนในพื้นที่ ซึ่งกำนันประจำตำบลหรือนายประโยชน์สวัสดีที่เป็นผู้ประสานความร่วมมือร่วมใจในการบูรณะซ่อมแซมและดูแลปกป้องพุทธสถานแห่งนี้ ให้มีความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นต่อไป ไม่เพียงแค่นั้นกำนันประโยชน์ยังเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่คอยให้กำลังใจ และให้คำแนะนำกับเกษตรกรในพื้นที่ แม้จะเป็นนอกเวลาราชการก็ยังใช้บางเวลาเดินทางไปที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องของการเกษตรพร้อมๆกับลูกบ้านอย่างใกล้ชิด
เนี่ยต้นปี58เนี่ยกรมทหารเนี่ยได้เข้าหมด
ลุงยืนหรือนายบุญยืนคงรัตน์ลูกบ้านที่เป็นหนึ่งในผู้ถ่ายทอดความรู้เรื่องหลักเศรษฐกิจพอเพียงประจำหมู่บ้านเล่าให้ฟังว่า หลายครั้งหลายหนที่ต้องพึ่งพาผู้นำอย่างกำนันประโยชน์เพื่อเป็นคนกลางในการประสานความช่วยเหลือไปยังส่วนภูมิภาคมาสู่คนในท้องถิ่น
บางวันเนี่ยเราไม่ต้องใช้ตังค์เลยก็ ยังมีอย่างว่าอาทิตย์เราไม่ต้องใช้ตังค์ 2-3 วันอาจจะไม่ต้องใช้ตังค์ก็ได้ตรงเนี้ยเพราะเราของในสวนเราเนี่ยมันมีกินมีอะไรมีนู่นมีนี่กินอยู่หลายๆอย่างเนี่ยมันก็ประหยัดไปได้เยอะผมจะเป็นวิทยากรเรื่องทางข้าวเป็นหลัก ไอ้สวนตรงนี้ผมเพิ่งจะเข้ามาประมาณ3 ปี ก็เพิ่งจะมาเข้ามาเรียนรู้คือว่า ลองอยากจะลองทำเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะ ที่แบบว่าพระเจ้าอยู่หัว ท่านทรงดำริเข้ามาเนี่ยก็เลยเห็นดูโทรทัศน์ก็เลยอยากจะมาทำตรงนี้พอทำตรงนี้มันก็ดีขึ้นอย่างน้อยเราอย่างผักเนี่ยผมถ้าไม่ซื้อแทบไม่ต้องซื้อเลยผักเนี่ย ผมจะเนี่ยใช้กินผักบุ้งผักอะไรบางทีมันมีอยู่เนี่ยใช่เพราะนั้น
และด้วยความสนใจเป็นพิเศษ กำนันประโยชน์ยังใช้เวลาในยามว่าง หันมาสานหมวกไม้ไผ่ หรือที่เรียกกันว่าจักสานหมวกกุ้ยเล้ย และจากงานครัวเรือนเล็กๆน้อยๆ ก็พัฒนากลายเป็นอาชีพเสริมของคนในพื้นที่ เป็นงานหัตถกรรมท้องถิ่น และเป็นสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ หรือโอท็อปของตำบลปากน้ำ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่ากำนันประโยชน์เป็นหนึ่งในผู้ส่งเสริมและผลักดัน
จุดเด่นคือมาทำหัวหมวกให้มันสวยขึ้นเนาะ แต่ปกติอย่างนี้มันจะไม่สวย มันจะไม่สวยมาถักตัวนี้แล้วมันจะสวยขึ้นมาอีกหน่อย ใช่ไหม
แล้วก่อนที่จะได้ตัวนี้มานี่ต้องเอาต้นเขาเรียกว่าต้นคล้าใช่ไหมคะ
เอาต้นค้า
ไปทำอะไรก่อนคะป้า
เอามาผ่า เอามาจากผ่าแล้วก็ตากจนได้ขนาดนี้ ได้ขนาดนี้แล้วมาถักเป็นหัวหมวก
ทุนจากวัตถุดิบเนี่ยก็จะได้จากบางทีชาวบ้านลงทุนกันเองมั่ง แล้วก็กรมพัฒนาของอำเภอเนี่ย ได้ช่วยสนับสนุน ในการออกทุนตั้งกลุ่ม แล้วก็ได้ประสานกับทาง เทศบาลปากน้ำ คือท่านนายกเนี่ยได้ก็ท่านก็ช่วยเหลือสนับสนุนในการออกทุนมาช่วยกันมาต้องตั้งกลุ่มขึ้นมาได้ กลุ่มได้เสร็จปุ๊บเนี่ยพอชาวบ้านตั้งกลุ่มมาได้ขายได้ก็มีทุนในการไปซื้อวัตถุดิบออกมาทำผลิตภัณฑ์ออกจำหน่ายกันแล้วตอนนี้
แล้วทีนี้เรื่องของการขยายตลาดท่านมีแนวทางการประสานงานยังไงบ้าง
ทางการขยายตลาดเนี่ยก็ทางก็ต้องประสานทางอำเภอเป็นหลักคือให้พัฒนาเนี่ยประสานทางหน่วยจังหวัดอื่นๆที่ต้องการหมวกกุเลื้อยมาจำหน่าย คือตัวนี้ก็ได้ทางภาคเหนือที่สั่งซื้อเข้ามาเยอะ
นอกจากกำนันประโยชน์และเครือข่ายภายในชุมชนทั้งภาครัฐและภาคประชาชนจะร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนให้หมวกกุ้ยเล้ยเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นแล้วยังช่วยกันหาช่องทางเปิดตลาดรับซื้อเพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วย
ภูมิปัญญาท้องถิ่นทำให้เกิดหมวกจักสานไม้ไผ่ใบนี้ รวมถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบนผืนนาแห่งนี้ บวกกับแรงสนับสนุนที่สำคัญของผู้นำท้องถิ่นที่นี่อย่างกำนันประโยชน์สวัสดีทำให้ชาวบ้านที่นี่มีความสุขบนพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ แต่ภารกิจของผู้นำท้องถิ่นยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ภารกิจที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการปราบปรามยาเสพติดที่ทำให้ชาวบ้านที่นี่นั้นมีความรู้สึกปลอดภัยถึงชีวิตและความเป็นอยู่ และที่สำคัญทำให้ลูกบ้านที่เคยหลงผิด ได้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติอีกครั้ง
ทันทีที่ได้ยินเสียงโทรศัพท์หรือเสียงวอที่ดังขึ้นส่งสัญญาณว่ามีเบาะแสเรื่องความเดือดร้อนของลูกบ้านโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดที่เป็นภัยร้ายแรงของชุมชนกำนันประโยชน์ก็ไม่เคยนิ่งดูดายกับปัญหาที่เกิดขึ้นแม้จะต้องแยกประเภทปัญหาและจัดลำดับการแก้ไขกำนันก็ต้องดำเนินการไปตามความผิดถูกในสิ่งที่เกิดขึ้น ความสำคัญของผู้เสพคือการบำบัด กำนันประโยชน์จะมีส่วนร่วมทำกิจกรรมฟื้นฟูส่งเสริมคุณภาพชีวิตด้วยการรับมอบพันธุ์ต้นไม้ไปปลูกเพื่อให้สมาชิกในชุมชนได้พัฒนาอาชีพและมีกิจกรรมแทนการหันไปพึ่งพายาเสพติด
สาเหตุที่แท้จริงของ ยาเสพติดเป็นเพราะแรงกดดันของคนใกล้ตัว ที่ผลักดันเขาไม่ยอมรับเขาทำให้เขา ต้องหาวิธีการ ลืมความทุกข์ยากโดยมุ่งสู่ยาเสพติดเพราะฉะนั้นเราต้องลดแรงกดดันที่จะมีต่อเขาในชีวิตประจำวันให้จงได้
คิดที่จะเลิก เสพครับ และจะทำตัวเป็นคนดี ว่าคิดว่าจะไม่หันกลับไปเสพแล้วครับ
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากหันกลับไปเสพแล้วค่ะ
การไปอบรมกลับมานะครับ รู้ว่าพิษภัยของยาเสพติดเป็นยังไงครับ
ทางด้านร่างกาย ผมก็ดูแข็งแรงขึ้น อะไรเงี้ยแล้วมี วิทยากรมา อบรมเกี่ยวกับด้านทางด้านจิตใจของเรา ให้ดีขึ้นนะฮะ ซึ่งผมมีลูกชาย3 คนครับ ถ้าผมไม่ แบบว่ายังเหลวไหลอยู่เหมือนเดิมก็คือว่า ผมกลัวลูกชายของผมจะ ไม่เหมือนเพื่อนเขาครับ ก็ ไม่อยากให้ ลูกโดนเพื่อนล้อฮะพูดง่าย
ได้เจอเพื่อนใหม่ๆครับ
แล้วเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมีแนวคิดเดียวกับเราไหมคะว่าจะไม่กลับไปแล้ว
มีแนวคิดเหมือนกันครับว่าจะไม่กลับเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันอีกแล้วครับ
จุดเปลี่ยนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกแล้วเนี่ยคืออะไรคะ
คือ พ่อกับแม่ครับไปทำให้เขาเสียใจเยอะครับ คือต้อง กลับตัวมั่งครับเราก็โตขึ้นเรื่อยๆครับไม่ใช่เป็นเด็กเหมือนเดิมนะครับ
ผลการดำเนินงานทั้งที่เป็นหน้าที่ตามบทบาทกำนันหรือการทุ่มเทด้วยจิตสาธารณะตลอด2 ปีที่ผ่านมาทำให้กำนันประโยชน์ในวันนี้มีรางวัลเป็นที่ประจักษ์ต่อคุณงามความดีที่มีอยู่โดยเป็นกำนันยอดเยี่ยมคนหนึ่ง
รู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้ทำได้แลบมาเนี่ยครับแล้วก็โครงการของผมคือปราบปรามยาเสพติด คือตอนนี้ผมก็ได้ร่วมมือกับที่ตำบลร่วมมือกับทางหน่วยทหารที่ลงพื้นที่ คือค่อยสืบเสาะหาผู้ที่ ติดยาอยู่แล้วก็ผู้ที่ค้ายาอยู่ คือเราตอนนี้เราพยายามหารายชื่อแล้วก็จะเข้าไปตรวจสอบยังสถานที่
เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2557 นายประโยชน์สวัสดี กำนันตำบลปากน้ำ อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราได้รับรางวัลยอดเยี่ยม กำนันด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด รวมถึงการสนับสนุนด้านนโยบายการจัดระเบียบสังคม ร่วมกับเจ้าหน้าที่กวาดล้างแหล่งอบายมุข ส่งเสริมด้านการพัฒนาอาชีพ ขอรับการสนับสนุนและของงบประมาณช่วยเหลือผู้ประสบภัย ส่งเสริมแนวคิดตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวนโยบายของกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย เพื่อเป็นการส่งเสริม และเป็นเกียรติแก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการบำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้กับราษฎร